สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องบอกหวยเล่าข่าวเจอกันในคลิปนี้วันพุธที่ 26 สิงหาคม 2563 นะคะรวมถึงลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เดือนชัยด้วยนะคะก็ขอกราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านนี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ 1 กันยายน 2563 ที่ทางรัฐบาลจะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีความหวังในการถูกรางวัลนะคะและทางตัวของมอนเองและช่องบอกหวยเล่าข่าวก็ได้เสาะหาแนวทางจากเพจดังๆเพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ไปพิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 และทุกๆงวดนะคะและก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมารอติดตามแนวทางจากช่องบอกหวยเล่าข่าวได้นะคะก่อนที่จะไปดูแนวทางจากทางช่อง ทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ทางช่องด้วยนะคะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องและเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้มีแรงทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาหลวงปู่เดือนชัยธรรมจโยผู้เป็นตำนานนั่งรถคันไหนก็ออกคันนั้นท่านก็ได้ไปดูฤกษ์ดูยามงามดีเมื่อเวลา 13.29 นาฬิกาท่านก็ได้นั่งเจิมรถให้กับลูกศิษย์เพื่อเป็นความสิริมงคลนะคะด้วยพุทธคุณเมตตามหาลาภแคล้วคลาดขายดีเฮงเฮงรวยๆนะคะหลวงปู่เดือนชัยท่านยังพูดอีกนะคะว่าทะเบียนรถคันนี้สวยงามมากสาธุสาธุนี่ก็เป็นคำอุทานของหลวงปู่เดือนชัยนะคะซึ่งท่านก็ได้เดินทางไปเจิมรถให้กับลูกศิษย์ส่วนรถของลูกศิษย์คันนี้ก็เป็นยี่ห้อโตโยต้านะคะป้ายทะเบียนที่พี่น้องเห็นกันนะคะคือ 965 นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากนะคะ 965 ตัวเลขนี้ทางช่องก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องเก็บไปเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ รวมถึงตัวอักขระที่หลวงปู่ท่านได้เจิมให้กับศิษยานุศิษย์ท่านนี้นะคะ ซึ่งหลายงวดที่ผ่านมา คอหวยหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เดือนชัย ก็เคยส่องตัวอักขระที่หลวงปู่เคยเจิมให้กับลูกศิษย์ท่านอื่น ก็ถูกหวยมาแล้วหลายงวด ท่านผู้ชมทุกท่านก็ลองเก็บเอาไปพิจารณาดูนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ส่วนตัวของแอดเองนะคะ ตัวข้างบนแอดก็จะเห็นเป็นเลข 12 ส่วนตัวกลางก็จะเป็น 746 นะคะ รวมถึง 2 ตัวขวามือนะคะ คือ 15 รวมถึง 2 ตัวล่างด้วยนะคะ แอดก็เห็นเป็นเลข 39 และนี่ก็เป็นตัวเลขที่แอดเห็นนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่แอดพามาส่องกันนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ก็เม้นบอกแอดใต้คลิปข้างล่างได้นะคะ ก่อนอื่นทางช่องก็ขอให้ FC ทุกท่าน จงโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับแนวทางสวยๆ คลิปนี้แอดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ